สวัสดีค่ะ ได้ไหมเอาใหม่ก่อน <laughs> ครูไม่เห็นตัวเองแล้วนะ นักเรียนนักเรียนเปิดกล้องหรือยังคะ
ยังค่ะยัง
นักเรียนเปิดกล้องหรือยังอ่ะทุกคนเปิดกล้องนะลูก อ๋อจ้าสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา เรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่อง บทร้อยกองนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับ บทร้อยแก้วไปแล้วนะคะ อ่าทีนี้นะคะเรามาดูนะคะในสไลด์นักเรียนจะเห็นสไลด์ของคุณครูใช่ไหมคะ ที่นะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการอ่านนะคะก็คือการอ่านออกเสียงบทร้อยกองนะคะการอ่านทำนองเสนาะจากบทร้อยกองนะคะผู้อ่านเนี่ยนะคะจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับ บทคำประพันธ์นะคะของบทร้อยกองนั้นๆก่อนนะคะว่ามันมีลักษณะในการแต่งบทร้อยกองของคำประพันธ์แต่ละชนิดเนี่ยนะคะมันมีการแต่งอย่างไรนะคะทีนี้วรรณกรรมประเภทบทกลอนเนี่ยบทร้อยกองเนี่ยนะคะเป็นที่นิยมมาช้านานนะคะมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะคำประพันธ์เนี่ยมันก็ยังจะมีกลอนสุภาพนะคะนักเรียนมีกลอนตลาดนะคะกลอนเพลงนอกจากนี้นะคะก็ยังมีชื่อเรียกตามวิธีที่นำไปใช้ในบทละครก็คือกลอนบทละครและกลอนบทเสภานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะการอ่านออกเสียงกลอนบทละครเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องอะไรบ้างที่เขานิยมนะคะก็จะมีเกี่ยวกับ เรื่อง บทละครนอกเรื่องสังทองชัยเชษฐ์ไกรทองมณีพิชัยคาวีสังสินชัยนะคะแผนผังบทกลละครนักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะจะมีนะคะในแผนผังเนี่ยนะคะจะมีสดับนะคะแล้วก็รับนะคะรองและส่งนะคะแล้วก็จะมีนักเรียนเห็นในแผนในแผนผังไหมคะมันจะมีนะคะก็คือคำนั้นน่ะทำไมคะนักเรียนมันต้องเป็นอะไรกันในบทกลอนนั้นมันต้องเป็นอะไรกันคะ มันต้องมีอะไร
สัมผัสกันค่ะสัมผัส
อ่า ใช่นะคะ มันต้องมีการสัมผัสนะคะก็คือในบทกลอนเนี่ยที่นักเรียนเห็นนะคะกลอนหนึ่งบทเนี่ยมันมีสี่วรรคหรือสองคำกลอนนะคะหนึ่งวรรคจะมีหกถึงเก้าคำแต่คำที่นิยมเนี่ยนะคะมันก็มักจะใช้หกหรือเจ็ดคำก็ได้นะคะมันจะต้องมีคำที่สัมผัสกันนั่นเองนะคะที่นักเรียนเห็นนะคะในแผนผังนะคะก็คือว่ามันต้องใช้เกณฑ์เหมือนกับกลอนสุภาพเลยนะคะก็จะมีนะคะกำหนดไว้ว่า นอกจากนั้นนะคะในข้อบังคับเนี่ยมันจะต้องเป็น